กม Pokemon TCG Pocket เพิ่งเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 ตุลาที่ผ่านมานี้ครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าคลิป Pokemon Pocket คลิปแรกในช่องเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกเหนือจากการเปิดแพ็คก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูผมเปิดกันเนี่ยผมก็จะมาอธิบายระบบการเปิดซองของ Pokemon TCG Pocket ให้ได้ฟังกันก่อนนะครับ ในเกมนี้เนี่ยเขาจะให้ผู้เล่นสามารถเปิดแพ็คได้ฟรีวันละ 2 แพ็คครับ ผู้เล่นสามารถเลือกแพ็คที่ต้องการแล้วก็เปิดได้ทุกๆ 12 ชั่วโมงนะ ในเวอร์ชันปัจจุบันของเกมตอนนี้ก็จะมีให้เลือกแค่ 3 แพ็คครับ ก็คือแพ็คมิวทูลิซาดอนแล้วก็ปิกาจู ซึ่งหลังจากเราเปิดแพ็คไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะมีระยะเวลา cooldown ครับ 12 ชั่วโมง จนกว่าเราจะสามารถเปิดแพ็คถัดไปได้ ก็หมายความว่าในเกมนี้คุณไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ มันจะมีแพ็คให้เปิดฟรีๆวันละ 2 แพ็ค เพียงแค่คุณเล่นเกมไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็สามารถสะสมการ์ดได้จนครบนะ แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับรอ 12 ชั่วโมงไม่ไหว เปิดวันละ 2 แพ็คมันไม่จุใจ ในเกมนี้ก็จะมีสกุลเงินที่ชื่อว่าแพ็ค Hourglass ครับหรือว่านาฬิกาทรายแพ็คมันจะเป็นสกุลเงินที่สามารถร่นระยะเวลาในการรอเปิดแพ็คให้กับคุณได้ครับซึ่ง1แพ็ค Hourglass เนี่ยก็จะเท่ากับ 1 ชั่วโมงนะ ถ้าคุณเก็บสะสมได้ 12 อัน ก็แปลว่าคุณสามารถเอาไปแลกเวลา 12 ชั่วโมง เพื่อเปิดแพ็คถัดไปได้ทันที ซึ่งในวิธีการหาแพ็ค Hourglass ในเกมเนี่ยก็มีหลายวิธีครับ ได้จากการทำภารกิจฝึกฝน ได้จากการทำภารกิจประจำวัน ได้จากการเล่นผ่านด่านสู้กับบอทแล้วก็แน่นอนนะครับว่าได้จากการเติมเงิน ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าประสบการณ์การเปิดแพ็คครั้งแรกในเกม Pokemon TCG Pocket ของผมมันจะเป็นยังไง ไม่ต้องเสียเวลาเยอะไปดูกันเลยดีกว่า นี่โอกาสที่จะได้มิวทูมิวทูแบบสวยเช้งเหรออันนี้ 0.013%แล้วก็มิวทูแบบปกติคือ 0.055 เหรอ อันนี้ปกติไหมวะ อันนี้ไม่ปกติมั้ง2ดาว แบบปกติคือต้องดาวหนึ่งเหรอ อ๋อไม่ใช่แบบปกติคือ 4เขาเรียก4อะไรว่า4เพชร 0.3 มิวทูมิวทู please เอาซองไหนดีอะซองนี้กัน ปั๊บ เปิดมิวทูสีทองโชว์ช่องแชทดีวะ เกมเพิ่งเปิดใช่ครับเพิ่งเปิดวันนี้เลย ไม่มีเคี้ยอะไรทั้งนั้น เอาไปครับ ได้นาฬิกาทรายมาก็มาย่นระยะเวลาเปิดซอง เกมนี้มีสิ่งที่เรียกว่า import deck ไหมไม่รู้อะใครเล่นมานานๆมีไหมผมก็เพิ่งลองเล่นเหมือนกัน อันนี้ปะอันนี้ปะอันนี้มันหันตูดให้อ่ะ บนซองนี้มันหันตูดให้มันเชื้อเชิญ มิวทูอยู่ในนี้ ปั๊บ โอ้โหเฮีย เห็นขอบๆแล้วรู้สึกมันเงียบๆว่ะ โอ้เงียบมากๆ เงียบมากๆมีอยู่เหรอ import มีการันตี EX 20 ซองโอเคครับ ลองกดระดับ beginner เจอคนเวล 17 beginner ยังไง หมายดีสุดอยู่หลังสุดเหรอ เปิดไม่มีวิงเท่าเกลือ ปั๊บ อันนี้ มีไหม โอ้ โอ้เฮ้ยแต่ใบนี้เหมือนใช้ใช่ไหมใบนี้เหมือนใช้ Giovanni ใน turn นี้การโจมตี อะไรวะ attack used by your Pokemon do plus 10 damage การโจมตีของ Pokemon เราทำ damage เพิ่มขึ้น 10 หน่วย โอเค โจวานี่ใช้หลาย deck ทำให้ตีแรงขึ้นนั่นเอง Combat Trick ผมชอบเกมนี้ที่มาพลิกซองเพื่อเปิดกาชาแบบคว่ำได้ลองแล้วก็ใช้ได้อยู่ ขอบคุณ20 บาทครับคุณเลมอน
ได้พิกาชูเอ็กคราวมาตัวนี้ดีปะครับ
ไม่ดีนะ เหมือนไม่ค่อยดี รี ID เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแป๊บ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  ดิโต้ I don't want to stay in the middle like you a little don't want no riddle 10/10เหรอ ดิโต้ ไม่ได้เลยเลยอะ ไม่ได้เลยเลยอะรู้สึกไม่สนุกแล้วอะ อันนี้เขย่าดูแล้ว เขย่าดูแล้วเห็นอะไรบางอย่างอยู่มิวทู เหี้ยเลย เนี่ยมันดู spoil อะดู spoil ได้นะครับดูขอบการ์ดได้ถ้าพลิกมาอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น ขอบคุณมาก deck หนึ่งสายซ้ำได้กี่ใบ2ใบปะ เรียดีเรียดีเลยเหรอ ผมทำ deck เล่นได้ยังเนี่ยผมทำ deck เก่งเล่นได้ยังเนี่ยอยากเติมเหมือนกันอะ56โปเกมอน56โปเกมอนโก needed ได้กี่อันเนี่ย เฮ้ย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 มา เกม come on เอ๊ะทำไมบัตรเครดิตใช้ไม่ได้วะ Mastercard ของผมถ้ามันใช้ไม่ได้ผมควรรี ID ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดบัตรแล้วตัดบัตรแล้วฮ่าฮ่าตัดบัตรแล้วบัตรตัดแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ทำงานรีไมออส ID นี้มันลบ399 บาทแล้วเดี๋ยวมันไม่รีแล้วอะ purchase complete ผมครับเปิด pass ฟรีได้2อาทิตย์เหรอ subscribe 1เดือนมันให้ฟรี2สัปดาห์ pass ตรงนี้ใช่ไหม one time 2 week no cost try season pass เราสามารถใช้ฟรีได้2สัปดาห์นะครับ แล้วใน season pass คืออะไรเราสามารถเปิดแพ็คได้เพิ่มขึ้นอีก1แพ็คทุกๆวันปกติถ้าเป็นสายฟรีเปิดได้วันละ2แพ็คนะแพ็คมันจะรีทุกๆ12ชั่วโมงวันหนึ่งมี24ชั่วโมงก็เท่ากับวันหนึ่งรี2ครั้งถ้าเติม pass ก็คือเปิดได้อีกอันนึง แล้วก็มีภารกิจแบบพรีเมียมแล้ว2อาทิตย์แรกก็คือฟรีขอบคุณครับ รีเถอะเกลือมากไม่ทันแล้วอะเติมไปแล้วอะ ไม่ <laughs> เป็นไรผมรู้ว่าคนดูชอบดูกาชาแล้วผมรู้ว่ารี ID เนี่ยมันเสียเวลาเพื่อทุกคนนะครับเพื่อทุกคนอันนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าตัวเองอยากเปิดคือทำเพื่อคนดูอ้าวทำไมกูหลุดอะเกมจับได้ว่าพูดโกหกอะ อาจจะหลุดเพราะว่าเพื่อ activate part activate part ทำเพื่อคนดูครับทุกคนผมรู้ทุกคนชอบดูกาชา นี่ไง booster pack มาแล้วปั๊บ เปิด หลุดเพื่อรีดวง เบบีซองไหนดิเบบีมาเปิดไหม พี่เพชรไม่ได้แต่งหน้านะครับไม่ออกกล้อง พี่เพชรไม่ได้แต่งหน้าไม่ออกกล้อง ปั๊บซ้ายไปขวาเอ้า อันนี้ดีไหมอันนี้ทำ deck เล่นได้ตัวนี้เวอร์นาซอเวอร์นูซอชื่อไทยคืออะไรครับพอดีว่าไม่ดูโบยมอนเวอร์นาซอเฮ้ยแล้วข้างหลังเหมือนมีอะไรข้างหลังเหมือนมีอะไรบางอย่างฮาคูน่าฮาคูน่า และเวอร์นาซอร่างสองโอเคฟูชิกิวาเนะฟูชิกิวาเนะผมได้มิวทู2ดาวทองของผมอยู่ไหนอะ โอเค ออสไม่รอเวล6ก่อนให้เปิดทีละ10เหรอทำไมต้องเวล6ก่อนอะเล่นยากหน่อยช้าเกินถ้าตั้งได้เอาไม่ลงหิวยับโอเคครับทำ deck ย่าเล่นได้ใช่ไหมยายาอันนี้คือร่างแรกมันใช่ไหมบาบาซอเบาบาซอเพื่อแบบล้างตาย EX เก่งทุกตัวอยู่ที่ตั้งบอร์ดได้ไหมโอเคครับแนะนำเปิดทีละ10เหรอคุ้มกว่าเอาผมเปิดนะ10อันนะ10อันนะทุกคน10แพ็คปูไรไปดู10แพ็คแน่นๆ ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยต้องเปิดทีเดียวหมดเลยเหรอ เปิดทีเดียวหมดเลยเหรอ บาบาซอ เอเรีย เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างหลัง ฟอสมอสไทนาโมอิเล็กทรอส เงียบๆปะ เงียบๆปะเท่าที่ดู3ซองผ่านไป ยังไม่รู้สึกถึงอะไรที่มันตื่นเต้นใช่4ซองผ่านไป ยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ฮัลโหล เปิดขนาดนี้กูไม่ได้ EX สักใบเหรอเพื่อนเอาจริงๆเฮ้ย กูไปเล่น โย่ กูจะไม่เล่นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ ดีไหมตัวนี้มารอวักมักลาบอมารอวักดีไหมอะเหมาเวอร์ชันโปเกมอนดีเหรอตัวนี้ตัว meta เลยโอเคทอยเหรียญ2ครั้งจะตี80 damage ตามจำนวนหัวที่ทอยได้ทอยได้หัว2ครั้งก็ตี160โอเคโยนเหรียญทุบอ่ะน้องๆเด็กดวงเหรอเดี๋ยวก็โชว์ให้ดูว่าออซซี่2หัวเป็นยังไง หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ10แพ็คได้อันนี้ใบเดียวกี่คะแนนคุณผู้ชม1ถึง10คะแนน rate this pack 7/10 -100/10อาเหมาทับ10ขอบคุณครับ2ดาวดีกว่า EX ปกติโอเคนี่110ใบแล้วจ้า เวล6ยังไง เวล7แล้วโอเค เวล7แล้วครับเปิด10ซองครับ ข้อเสียเกมนี้ไม่มีอาเหมาไม่ได้อาหวัง มา10ซองคุณผู้ชม โอเคมา ของดีอยู่ใน10ซองหลังโอเคนะ ของดีอยู่ใน10ซองหลังเมื่อกี้จากซ้ายไปขวาแล้วไม่ค่อยดีขอเปลี่ยนจากขวาไปซ้าย หมับเข้าให้ ไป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  ไปเลยไปไวเลยไปเลย เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what's that what is that ปั๊บ วูแบทอีวีและ กูมีแล้วนี่ กูมีแล้วนี่อันเนี้ย ใช่ผมมีแล้วอะ มีแล้วอะ อิเล็กตอส เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกเมื่อกี้เกมกระตุก เกมกระตุกแปลว่าอะไรแปลว่าโหลดเอฟเฟกต์ โหลดเอฟเฟกต์ปั๊บ อันนี้กูมีแล้วนี่ เฮ้ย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 มามามา มาอันนี้มาปั๊บปั๊บปั๊บ โพลีกอน1ดาวดีไหมเนี่ย หนึ่งครั้งใน turn ของคุณคุณสามารถดู top card ของ deck เราได้ กูได้แค่สวยใช่ไหม คนมันจะหมดแล้วอะ <laughs> มันจะหมดแล้วอะ ไอ้เชี่ยมิวทูกูอยู่ไหนวะ นี่ผมเปิดแพ็คอะไรเนี่ย มิวทูอยู่ไหน มิวทู รีอะไรละเติมไปแล้วเนี่ยเกมไม่มีอะไรให้เลย ไทยอีก23 12 บาท อีกนิดนึง อีกนิดนึง119 บาทเอง119 บาทเองนิดเดียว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 อีก10 ซองอีก10 ซองเพื่อคนดูเพื่อคนดูคนดูอยากเห็น10 ซองเลยนะเว้ย119 บาทเที่ยวคุ้มมากเปิดทีละแพ็คเหรอทีละแพ็คนะทีละแพ็ค ทีละ10 แพ็คแม่งแบบแม่งไวไปไวไปแล้วมันจะซึม ทีละแพ็คครับแชท ลุ้น มิวทู ดิโต้มาอีกแล้ว เปิดแล้วแต้มไปครับจบเชื่อผมจะบอกอะไรให้ตั้งแต่เข้าเกมมาเนี่ยยังไม่ได้กดเล่นสักเกมเลยหมายถึงยังไม่ได้เอามือเนี่ยลากการ์ดลงไปแล้วกดตีเองเลยแต่เสียเงินไปแล้ว1,000ยังไม่ได้เล่นสักเกมเลยนะแต่เสียเงินไปแล้ว1,000เหมือนผมเลือกเดินในทางที่ผิดยังไงก็ไม่รู้ เลือกเดินในทางที่ผิดยังไงก็ไม่รู้ สองนี้ของดี ใช่เหรอ1,000ก็เติมแพ็คนั้นไป300เติม part ไป300แล้วก็เติมเมื่อกี้อีก100ประมาณ 700-800 คร่าวๆคร่าวๆกลมๆ1,000เปิดการ์ดคือ gameplay การ์ดครบยังเนี่ย ครบได้ยังไงวะกูเชื่อกูยังไม่ได้มิวทูสักใบเอาอะไรไปครบมาสิ92ใบทับ226
ซองที่ 4-6 นับจากหน้าหรือหลังก็ได้ออกดีสุดครับ
จริงนะ จริงนะ โกหกนั้นตายตกนรกนะ เคยได้ยินหรือเปล่า ตอนที่4ที่5นะ4ถึง5นะ4ถึง5นะ1 2 3 4ตอนที่4นะ4ถึง6นะ อันนี้4นะ นี่หมุนซองด้วยเป็นเคล็ด ที่จะหมุนลงไม่ได้เหรอ หมุน10ที ให้การ์ดข้างในมันงงอ้าวเหี้ยกูเนี่ยงง หมุน10ที เพื่ออัญเชิญมิวทู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อย เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าอันนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดจริงนี่หว่าพูดจริงนี่หว่า พูดจริงนี่หว่าของดีนี่หว่า1 2 3 4มีแล้วกูมีแล้วกูมีแล้ว กูมีแล้ว กูมีแล้วไอ้เหี้ยการ์ดซ้ำเอาไปทำอะไรวะ กูมีแล้ว ไอ้ โอ้ เที่ยมิวทูกี่โมงอะ หนึ่ง deck ใช้2ใบอ่ะหนึ่ง deck ใช้2ใบโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว เมื่อกี้เปิดซองที่4ไปแล้วเดี๋ยวเปิดซองที่5 1 2 3 4 5แล้วหมุน10ครั้ง หมุนทวนเข็มนาฬิกา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เงียบนะ เงียบนะ เงียบนะเท่าที่ดูเขาบอกว่า4 ถึง 6เขาบอกว่า4 ถึง 6อันนี้5นี้ไม่มีอันนี้5ไม่มี ซองที่5นี้ไม่ต้องไปเปิดนะครับซองที่6เอาไปซองที่6นะ นิดหน่อย หมุนผิดเหรอ1 2 3 4 5 6หมุน2ทีนับ1เหรอ อ้าวเชี่ยเปิดไปแล้วลืมหมุน เปิดไปแล้วลืมหมุนอันนี้ผิดเองอันนี้ผมผิดเอง นี่ผมผิดเอง จะหมดยังไงเชื่อไม่ใช่เปิดไปเปิดมาหมดนะ เราต้องทำทุกซองให้คุ้มค่าทำทุกซองให้คุ้มค่าจริงๆต้องหมุน2ครั้งหรือ22ครั้งเพราะว่ามิวทูเฮ้ย มีเหตุผล ซองที่2แล้วหมุน2ครั้งกลับไปมา อย่างนี้ เพราะว่ามิวทู ไม่อยากเล่นแล้ว ซองที่22ซองที่22 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22หมุน1หมุน2อันนี้นับเป็น1ครั้งเนาะหมุนกลับมาที่เดิมคือ1ครั้ง แล้วก็อีก1 2โอเคครบ ปะชิง มา มิวทูกูขอละมิวทูแชทมิวทู พูดจะว่าไปนอกจากมิวทูนี่คือผมยังไม่ได้เซอร์ไนท์เลยใช่ปะ ใช่ปะเซอร์ไนท์ยังไม่มาสักตัวเลยปะ มึงอย่าออกตัวซ้ำนะ ใช้สองตัวไหมใช้สองตัวไหมอันนี้ใช้สองตัวไหมใช้สองตัวเนาะใช้สองตัวใช้สองตัวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ใช้สองตัวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ EX ใช้สองตัวโอเครับได้รับได้รับได้ รับได้ครับรับได้ สรุปแล้วเหมือนมิวทูไม่เลือกผมวะเปิดได้กี่ซองวะเนี่ย เปิดได้อีก4ซองขอบคุณพี่เอ็มครับ20 บาท
สวัสดีครับอาเหมาเหมายังไงก็เหมาอยู่อย่างนั้นเกมไหนนายก็เหมาแอนตี้เวนอมก็เหมา
แอนตี้เวนอมเหมาก็แย่แล้วแอนตี้เวนอม3กล่องเรียกเหมาได้ไงลองหมุนแล้วให้มันเลื่อนไปเองเหรอแล้วแบบซองไหนมาตกหน้าเราก็คือซองที่มิวทูอยู่ มิวทู ไปเลยไปเลยกูกด skip เลย skip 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 ไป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 อีก3ซองชี้จากขวาไปซ้าย แล้วก็ซองที่4ที่6จากข้างหลัง1 2 3 4ฉีกขวาไปซ้ายปั๊บเขาให้ สูตรใครครับอันนี้ สูตรใครครับอันนี้รบกวนรับผิดชอบด้วย รบกวนรับผิดชอบด้วยหนุ่มไม้เกมมานานยังเพิ่งเปิดวันนี้เลยครับเดี๋ยวซองสุดท้ายให้พี่เพชรเปิด พี่เพชรมือทองอ่ะอันนี้ซองรองสุดท้ายรองสุดท้ายรองสุดท้าย ลืมเลือกซอง ฉีกลงข้างล่างอย่างนี้ได้ไหม ฉีกแบบตรงกลางแบบปาดการ์ดเป็นสองฝั่งไม่ได้ ปั๊บ อ่ะเบบีมันถึงเวลาแล้ววะมา พี่เพชรไม่ยอมเปิดให้เหรอทุกคน พี่เพชรไม่ยอมเปิดให้พี่เพชรไม่ได้แต่งหน้าไม่อยากออกกล้อง เสียใจวะ เสียใจวะ เสียใจ ถ้าได้มิวทูสักใบ ก็คงจะช่วยเยียวยาอาการนี้ได้ ถ้าได้มิวทูสักใบมันก็คงจะดีสินะ มันก็คงจะดีสิเนาะ เดี๋ยวมันก็มาเนาะเดี๋ยวมันก็มา เราไม่ต้องไปตามหา ไม่ต้องไปขวนขวาย เดี๋ยวจะมาก็มาเอง ผมงงมากเกมการ์ดแต่มี auto
ลีคันตายโวเชินชื่อเนาไหลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
เชื่อตอนผมไปนั่งดูคุณ MSK เล่นน่ะ แล้วมันมีระบบ auto ผมงงเลย
ลีคันตายโวเชินชื่อเนาไหลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
งงมากๆเชื่อเกมการ์ดมีระบบเล่นเองแบบ auto
ลีคันตายโวเชินชื่อเนาไหลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
ยุคสมัยใหม่มาก เน้นสะสมไม่เน้นเล่นการ์ด
ลีคันตายโวเชินชื่อเนาไหลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
auto ไม่แย่เกมนี้ทำ deck ง่ายแป๊บเดียวได้ deck เก่งผมว่ามันก็ทำ deck ง่ายนะคือจำนวนการ์ดที่เราต้องใช้ใน deck มันมีแค่20ใบอ่ะใช่ไหมมันคล้ายๆกับ Snap อ่ะคือหาใบหนึ่งมันยากไหมมันก็ยาก หา1ใบเทียบกับข้างนอกมันก็ยากกว่าข้างนอกอยู่แล้วจำนวนการ์ดที่ใช้ใน deck มันน้อยกว่าไง20ใบเหมือน Snap หาการ์ดใบหนึ่งมันก็ยากแต่
ลีคันตายโวเชินชื่อเนาไหลี่เฮงเฮงยูนิคุยดงลีคันตายโว
deck หนึ่งมันก็ใช้แค่ 12 ใบ